เขาไม่อยากให้ผมวิ่งเพราะว่ากลัว
มือนิดนึง
กลัวกลัวสุขภาพร่างกายร่างกายเพราะว่า แฟนยังเด็กอยู่
ต้องอยู่นานๆต้องอยู่นานๆ
เท่าไหร่ครับโอเคเปิดเลยนะครับเปิดเลยเปิดเลยเราจะใช้วงล้อหลักที่สองหลักที่สามหลักที่สี่ออก
ออกห่างเลยครับออกห่างกันหน่อยออกห่างนะออก
การวิ่งโครงการบ้านสองออกมาแล้ว
ยังไม่
เห็นอีก
เปิดซองเปิดซอง
มันเป็นของพี่
เฮ้ย
เท่าไหร่
เจ็ด
เท่าไหร่เท่าไหร่
เจ็ด
แปดหลักแปดหลักไว้แปดหลักไว้
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
ห้าหลักครับพอดี
เท่าไหร่
แปดหลักไว้
วิ่งไปว่าสุดท้ายได้เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ สิบเก้าล้านเก้าล้านสี่แสน สามพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
เย้
ฟังเลยนะ สิบเก้าล้านสี่แสนสามหมื่นห้าพันห้าสิบเอ็ดบาท ลงท้ายด้วยหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าห้าหนึ่งซื้อไม่ทันแล้วซื้อทัน
เก้าล้านเลขดีด้วยเก้าล้าน
ศูนย์ห้าหนึ่ง
พี่พี่ไทย
ลงท้ายศูนย์ห้าหนึ่งนะครับเลขสามตัวศูนย์ห้าหนึ่ง
เป็นหลักฐาน
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ก็ รวม
ยังทันนะคะยังทันนะคะแฟนคลับแม่แม่
ของผม นะครับ ที่ตั้งแต่แรกนะที่เขาจะไม่เปิดบัญชีเนี่ยก็จะมีคนเนี่ยโอนมาให้ผมเนี่ย ผมก็เก็บเก็บเก็บไว้ก็อีกประมาณสิบล้านห้าแสน ครับก็ให้เขาไปก็เป็นทั้งหมดก็สามสิบล้านนะครับเพราะว่านี่ก็สิบเก้าล้านห้าเกือบเกือบห้าแสนรวมอีกสิบล้านห้าแสนก็ สามสิบล้านโครงการนี้ก็ถือว่า เสร็จสมบูรณ์
จับพี่ไทยหน่อยพี่ไทยจะยืนไม่อยู่แล้วดีใจ
ขอโทษนะพี่น้องกอดกันหน่อยพี่น้องกอดกันหน่อยขอบคุณกันหน่อย
เย้
น้องส่ง
สามสิบล้านก็ยังไม่พอนะคะพี่น้องประชาชนยังร่วมกัน
สามสิบล้านถามว่าพอไหมก็ยังไม่พอหรอกเพราะหนึ่งว่าเราก็ต้องทำอะไรอีกมากมายแล้วก็มันเป็นอนาคตข้างหน้าว่าเราต้องใช้ใช้เงินในการที่จะต้อง เอ่อสร้างนู่นสร้างนี่ทำนู่นทำนี่ที่บ้านสู่ท้ายสองอีกนะครับไม่เป็นไรครับเอานี้ก็ถือว่าโครงการได้สร้างได้สร้างเสร็จแล้วตรงนี้แต่เหลือภายในเหลืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราค่อยค่อยค่อย
เดี๋ยววิ่งอีกรอบนึง
ไม่ไม่ไม่ขายเสื้อขายเสื้อขายเสื้อมาขายเสื้อหนึ่งมาขายเสื้อได้
ขายขายเดี๋ยวต้องขาย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราลดราคาให้
เดี๋ยว หนึ่งห้าไปซื้อก่อนเนี่ยก็ไม่ให้ซื้อแล้ว
ให้ซื้ออะไรนะพี่เข้าก็เข้าต่อไปได้ไงว่าจะเก็บเช็คนี้ไว้
เก็บไว้ก่อน
ร้านเปิดแล้วโทรไปร้าน
ไปพี่เกตนะครับนี่สิบเก้าล้านสี่แสนสามหมื่นห้าพัน
ป้ายแดง
ห้าสิบเอ็ดบาทนี่ ขอบคุณนะครับนี่
ฮัลโหล
ก็ตามเป้าหมายไหมครับพี่ ตามเป้าหมายนะครับพี่ตามเป้าหมายนะครับ
ก็ก็ตั้งแต่แรกแล้วเราเราก็บอกประมาณไม่เกินยี่สิบล้านเพราะว่าดูจากเศรษฐกิจดูจากอะไรต่างๆนะณปัจจุบันนี้เนี่ยดูจากยอดที่เงินเข้ามาเป็นล้านล้านล้านเนี่ยโอเคเราก็รู้ว่าโอ้ ถ้าเราคิดว่าแต่ละวันแต่ละวันในการที่เราวิ่ง นะเงินสดที่เข้ามาในในการบริจาคตลาดตลาดที่ต่างๆเนี่ยวันก็ประมาณแสนหนึ่งห้าหมื่นแสนหนึ่งบางที่ก็สองแสนสามแสนแล้วแต่ในจังหวัดนะครับก็ไม่ได้นะผมก็คำนวณแล้ว เพราะไม่เกินยี่สิบล้านนะครับมันก็โอเคออกมาประมาณนี้นะครับเพราะอย่างน้อยผมผมรู้แล้วว่าเขาจะได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ก็ สิบล้านนี้ยังอยู่กับผมก็ถือว่ามอบมอบไปเลยกับโครงการนี้นะครับต้อง
ความรู้สึกพี่
ก็ ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับตัวผมนะผมก็คิดว่าประมาณสิบกว่าล้านนะครับหลังจากที่ดูจากที่ยอดบริจาคในแต่ละวันที่เขาบริจาคมาตามต่างจังหวัดนะครับก็คิดว่าไว้เหมือนกันว่าอย่างน้อยๆก็อุ่นใจยังมี ทางนี้ให้อยู่ประมาณสิบ สิบล้านที่เขาบอกว่าทุกอย่างอะไรทุกอย่างก็คืออยู่เขาสิบล้านมันก็เอามารวมกันนะตอนตอนแรกที่เขาบอกไว้เป้าไว้ที่โครงการนี้ยี่สิบล้านยี่สิบล้านนะครับแต่ขาดไปประมาณสักหกแสน หกแสนได้ซึ่งครบยี่สิบล้านในในโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งนะครับแต่นี่คือเป็นเงินที่ตอนที่ผมยังไม่ได้เปิดบัญชีเขามีเงินอยู่แล้วที่ประชาชนก็โอนมาให้ขายโน่นขายนี่อะไรต่างๆของคุณน้องเปลี่ยนนงเปลี่ยนนายก็รวมอยู่ที่บินนะครับก็ถือว่าสามสิบล้านเลขกลมๆเลยถือว่าสุดยอดมากครับก็ขอ อนุโมทนาสาธุนะครับกับทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้มอบให้กับ โครงการบ้านสุขสถานมอบให้คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์มอบให้กับผมมอบให้กับ ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากผู้ที่ถูกทอดทิ้งทุกๆคนนะครับมันเป็นความรู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของผมนะครับที่ได้ทำ เพื่อส่วนรวมทำจริงๆโดยที่แบบว่าเราใช้แรงกายแรงใจของเราทำเพื่อให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จและวันนี้ก็ประสบความสำเร็จครับสามสิบล้านบาทขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะมี คุณวาสนานะครับซึ่งเขาดู
วาสนานานุ่วม
ไม่ใช่ คุณวาสนาเนี่ย
นี่เหรียญเหรียญอีกสองหมื่นกว่ายังไม่เข้าเลยเนี่ย เหรียญกองไว้ที่บ้าน
ก็จะมี คุณวาสนาเนี่ยโทรมาคุย นะครับบอกว่าอยากจะให้โครงการโครงการของคุณเนี่ยไปได้ตลอดแล้วก็ในอนาคตด้วย ถ้ามีไม่มีอะไรผิดพลาดนะการที่เขาพูดเป็นสิ่งสิ่ง การที่เขาพูดเนี่ยถ้าเป็นความจริงนะครับ เขาก็บอกว่าเขาจะโอนมาให้เรา ให้เราได้ทำโครงการนี้เต็มที่ประมาณสามสิบล้าน
สามสิบล้าน
สามสิบล้าน ณตอนนี้นะที่เขาบอกแล้วเมื่อกี้เพิ่งคุยกันเขาบอกว่า เท่าไหร่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามอบให้อีกสามสิบล้าน นะครับซึ่งซึ่งเป็นเงินที่ที่เขาบอกเขาอยากจะร่วม ก็คือก็คือเขาบอกว่าเขาเขารู้แล้วว่ามองมาอนาคตไปข้างหน้าเนี่ยเราต้องใช้เงินตลอด นะครับในการที่ดูแลคนป่วยประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คนเนี่ย ไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมายเอาไปเรื่อยๆเอาแบบให้มันมั่นคงแล้วก็มาตรฐานนะครับว่าจะเป็นเตียงหรืออะไรที่เราจะต้องสั่งเข้ามาทำนู่นทำนี่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้น ปีหน้านะครับปีหน้าปี หกเก้านะครับถือว่าเป็นเลขดีหกเก้านะครับก็เราจะเห็นเลยว่าบ้านสุขสุดท้ายหน้าตาเป็นยังไง นะครับก็ขอบคุณอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ร่วมกัน
เรื่องใหม่เงียบไป
แม้แต่สลึงแม้แต่บาทท่านก็คือมีส่วนร่วมในการสร้างมหากุศลอันนี้นะครับกับเราให้เราสองคนแล้วก็ให้กับ ทุกๆคนที่กำลังรอความช่วยเหลือจากเราจากบ้านสุขสุดท้ายสองนะครับสาธุอนุโมทนาบุญครับ
นะ แป๊บนึงพี่พี่ยกมือคู่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่มีมีคนก็ถามว่าบัญชีเดิมยังโอนได้อยู่ไหม
ไม่ได้แล้วปิดไปแล้ว
ไม่ได้แล้วเป็นบัญชีพี่ท็อปนะครับไทยพาณิชย์อ่าเข้าพี่ท็อปเลยนะครับบัญชีพี่ท็อปเลยไทยพาณิชย์
ยกมือ ยกมือคู่พี่
อะไร ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
อันนี้พวกเราไปไหน
ก็อันนี้ผมก็เรียนสรุปได้ก็
เราต้องไปส่งเปลี่ยน
เฉพาะของพี่ไทย
เป็นทั้งหมดสามสิบล้าน
สวัสดีครับ
เพราะเพราะอันนี้มันยอดมาขาดอีกนิดเดียวก็ครบสามสิบล้านเนี่ยอันนี้ขายนี่เราก็ยี่สิบนะ
ขาดไปห้าแสน
ห้าแสนก็ได้มีของฉันสิบล้านสิบล้านห้าแสนเนี่ย ก็พอดี
พอดีพอดีพอดีหย่อนนิดหน่อยหย่อนนิดหน่อย
มามามาลูกหมู
ทุกคนทำได้ตั้งสิบเก้า
เดี๋ยวเย็นนี้นะใครอยากกลับไปนะ
ได้เท่าไหร่ สิบเก้าล้านสี่แสนสามหมื่นห้าพัน
ผมวิ่งมาเหนื่อยมากเลย
ห้าสิบเอ็ดบาท
วิ่งมาเหนื่อยมาก
ห้าสิบเอ็ดบาทนะห้าสิบเอ็ดบาท
อันนี้เรียกของหลังครับ
โอเคไหมนะครับ สิบเก้าล้าน สี่แสนสามหมื่นห้าพันห้าสิบเอ็ดบาท
เป๊ะเลยนะ
อุ้ย อุ้ยเอามาแล้วอ่ะ
เฮ้ยหนึ่งห้า
นี่โอนโอนให้คืนเขาด้วย เราแคปได้ผมจะอีกชุดหนึ่งเขาบอกเก็บไว้ข้างหน้าแต่คนนึงโอนคืนเขา
ได้เหรอ
ส่งเลย
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกเอาตรงนี้มาเอามอเตอร์ไซค์ที่ออกมาเนี่ยหาตรงนี้เลยข้ามด้วยมอเตอร์ไซค์ที่ออกมาตรงนี้เลยข้างเลยล็อกคอ
ล็อกคอขยับ
ใครอ่ะ
ดูครับ เอาแค่นี้ครับ
บัญชีพี่บินบรรลือฤทธิ์ครับนะบัญชีพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ บอกเขาหน่อยนะครับสองเจ็ดสามสองสี่หนึ่งหกสามสองห้านะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ โอนเข้าไปได้เลย นะ ร่วมบุญกันร่วมบุญกัน ร่วมบุญกันมาดูกัน ยืนไม่ห่างเลย ยืนไม่ห่างเลยต้องอยู่ใกล้ตลอด มือก็ไปยืนเสนอหน้าเรียกคนนู้นคนนี้อีก นะนี่คือชมหน้านะครับ ทีมวิ่ง แป๊บนึงแป๊บนึง รูปนะครับถ่ายรูป
บอกก็ยิ้มมีความสุข
เย้สาม สาม เฮ้ยสามนิ้วอะไร หนึ่งสองสาม
เรียบร้อยครับ นั่งต้องนาน ครับมอไซค์จะลงก็เจ็บไปยินเลย อยู่รถครับอยู่รถ เดี๋ยวให้ดูทำครับเดี๋ยวให้ดูให้ดูเดี๋ยวไปกายภาพบำบัดนะครับขาดน้องเป็นนายไม่เป็นไร มันร้อนมันร้อนพี่ท็อปไม่ให้ลงนะครับเดี๋ยวเขาเครียดกลัวเขาเครียดใจเย็นๆไม่ได้ขาดยังอยู่นะครับยังอยู่ นะครับเรื่องไมค์ผมรู้แล้วนะครับมันได้ยินผมเปิดโทรศัพท์ผมครับได้ยินแต่โทรศัพท์พี่ๆนะนะอาอาจจะไม่ได้ยินก็ได้อาจจะเบาก็ได้แต่โทรศัพท์ผมได้ยินนะครับผมเปิดแล้วได้ยินปกติเสียบไมค์นะไม่ได้เสียบแล้วก็มันต้องปิดต้องเปิดแล้วก็ไลฟ์แป๊บเดียวนะครับไลฟ์ไม่นานนะครับ ถ้าถ้ายังไงลองลองดูลองเปิดลำโพงหรือว่าไปดูย้อนหลังเอานะครับ
เดี๋ยวแฟนโครงการของบอยนะครับ
คุณมันร้อนนะครับมันร้อนนะครับนะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ
โอเคครับทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมต้องเอาน้องเปลี่ยนนายเข้าไปกายภาพที่โรงพยาบาลสัตว์ที่
เดี๋ยวครับพี่แป๊บนึงแป๊บ
พระรามเก้าโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะครับพระรามเก้าเดี๋ยวยังไง แล้วเจอเดี๋ยวจะไลฟ์สดที่นู่นให้ให้ให้ได้ชมกันอีกนะ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกกำลังใจขอบคุณอนุโมทนาบุญกับที่ทำบุญกับผมนะครับที่โครงการบ้านสุขสุดท้ายสองแล้วก็ทำบุญกับอะไรเกี่ยวกับผมเนี่ยโอเคครับขอให้ท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ
นะสวัสดีครับ
ครับไปเลยนะไปพระรามเก้าเลยใช่แล้วก็เดี๋ยวเย็น เอาเย็นไป
ผมเข้าเข้าทำบ้านบ้านพี่ท็อปให้บ้านใช้ก่อน
ห้าโมงเย็นเดี๋ยวก็จะไปปอผาสุก
เปิดวันก่อน
เดี๋ยวผมก็ทำ ทำไฟให้บ้านพี่ใช้ก่อน
ไปดูกาแฟ
นัดเพื่อนนิกกี้ตรงนี้
เพราะว่าเราไม่มีที่ไปกันไงก็เนี่ยบอกแล้วให้จองโรงแรมไม่เชื่อจะได้นอนพัก
อ้าวโดนไปไหน
เดินไปไหนเอาเดินไปไหน
ไปซื้อของ
นู่นหาพี่ดนนู่นหา
เดิน แล้วรถติดจอดได้ไหมอ่ะ เขาไปกินกาแฟรถไม่มีที่จอดขยับเหรอ
รถเราเท่านั้นแหละ